สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองคำประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดปรับ สาม ครั้งแล้วค่ะ สำหรับราคาทองคำประจำวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองในวันนี้ปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาทในครั้งที่หนึ่ง โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท จุดแปดสิบแปด สตางค์ ขายออกที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท และขายออกที่บาทละ สี่หมื่นหกร้อย บาทค่ะ และในครั้งที่สองได้ปรับลงอีก ห้าสิบ บาท ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามนาทีมีการปรับขึ้นอีกในครั้งที่สาม ห้าสิบ บาทนะคะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาทจุดหกสิบแปด สตางค์ และขายออกที่บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สี่หมื่นห้าร้อย บาท และขายออกที่บาทละ สี่หมื่นหกร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำนะคะ